สวัสดีค่ะ
ไปหยัง
มื้อนี้ก็เพิ่นเป็นผู้ปกครองสิพาลูกชายไปเที่ยวกับ คณะครูค่ะ ไปทัศนศึกษาจ้าอยู่จังหวัดโคราชค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถแล้วค่ะ อันนี้ก็ไฟเป็นไฟแสงสีเด้อค่ะ เป็นภาพมันสิออกมัวๆแหน่จักหน่อย อันนี้เป็นไฟแสงสีที่เพิ่นเปิดอยู่นำรถค่ะ กำลังสิออกเดินทางจ้า ออกจากนี่ก็ประมาณ6 โมงเช้า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ จังหวัดโคราชนะคะ
อะไรเขาจะไปทางหนอง
ยิ้มนะตอนนี้มาถึงสวนสัตว์โคราชแล้วค่ะ มาทัศนศึกษากับเด็กน้อยนะจ๊ะ คณะครูค่ะ เราขึ้นรถล่างไปจ้ะ เข้าชมสวนสัตว์ค่ะเข้าชม
ไปเดินไว้อย่าให้บัตรหายจนกว่าจะครบหนึ่งรอบถ้าบัตรเราหายนะครับต้องซื้อบัตรใหม่นะครับ
แล้วก็เห็นสัตว์ไปลูก เห็นอหย่างไป นี่กำลังปรับปรุงขออภัย พูดเนี่ยหนังตอนนั้นพูดเลยลูก
เส้นทางการชมสัตว์แล้วนะครับ
เออเห็นนะเห็น
อาคารหออาคารสีฟ้าเป็นที่อยู่
เออเห็นนะ
นะครับ
กวางหุ่น
อาคารสีฟ้าเป็นอาคารโชว์ความสามารถของสัตว์และแมวน้ำวันนี้รอบแรกก็จะเริ่ม 11 นาฬิกาตรงนะครับ ผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท
เห็นมันกินหญ้าอยู่ข้างทาง
อยู่ซ้ายมือและอาคารกวางด้านใน
มันนี่เด็กก็มาทัศนศึกษาหลายหลายหลายโรงเรียนค่ะมันนี้
นะครับซ้ายมือก็จะเป็นเต่ายักษ์อันดามาหรือว่าเต่ายักษ์สุมาตรานะครับ เป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ2อันดับ3ของโลกเลย ในอาคารของยักษ์มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆมีทั้งงูมีพิษและไม่มีพิษรวมถึงงูอนาคอนดานะครับ จุดนี้เป็นจุดจอดแรก
เต่ายักษ์พูนน้องตอนเห็นเต่ายักษ์บ่ลูก
ถ้าสนใจก็แนะนำให้ลงชมก่อนได้นะครับ
เต่า
ลงชมแมวน้ำครับ บัตรเราจะใช้ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับผ่านแล้วผ่านเลยในแต่ละจุดนะครับ อนุญาตผ่านเลยนะครับ และมีนกฟลามิงโก้ด้วยอยู่ซ้ายมือ
น้องตอน อันนี้ก็จะเป็นนกฟลามิงโก้ โอ้ยสีชมพูงามค่ะคุณขาเป็นสีชมพูเลยน้องต่อ
และ
เออเรียนมาใส่เลย
ขวามือจะเป็นโดมของนกเงือกนะครับ นกเงือกเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวนะครับตัวผู้เขาตายเขาจะไม่จับคู่ใหม่นั่นเองนะครับ เป็นดัชนีชี้วัดของ
ว่าพี่บีมจะกระโดดแตะลูกบอลถึงไหมนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปแล้ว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 ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเรียบร้อย
คนเล่นน้ำได้ คนเล่นเล่นที่เขาเล่นน่ะ ลอยไปพุ่นลอยนี่นี่เออไต่ไต่ไปนี่ไปทางนี้ เออ
เข้าแถวจะพาไปเปลี่ยนผ้า พาไปซื้อขนมข้างนอก
ขึ้นไปแล้วก็ถลายหันหน้าลงดีๆอย่าเออนั่งนั่งเด้อ นั่งนั่งหันหน้าไป เออนั่งหันหน้าไปแล้วก็ไถอย่าฟ้าวเด้อลูกเออ